ไปครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยครับ ลอยข่ายครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราไปดักกุ้งมา ไปแล้วครับ ข่ายกี่เซนเนี่ยนะแป้น
เซน
6 เซนนะครับ ปลาที่จะได้เป็นประเภทปลาอะไรบ้าง
ปลาแห่ทองปลาตะเพียน
แหทองตะเพียนนะครับ เก็บวิธีเก็บดีตอนต้องเก็บให้ดีเลยนะถ้าเก็บไม่ดีนี่เวลาจะปล่อยอีกรอบนี้พันเลยนะ
แต่คนปล่อยไม่เป็นก็ไม่ได้
ต้องคนปล่อยเป็นด้วยนะครับ ดูครับปล่อยแล้วเขามันก็จะลอยไปงุ้น ลงลึกไหม มันลงลึกไหม
ลึก
มันยาวเท่าไหร่เนี่ยไอ้กว้างเท่าไหร่เนี่ย
50 ตา
50 ตาก็ประมาณ2 เมตรได้ไหม
กว่า
ความกว้างความลึกของมันประมาณ2 เมตรนะครับ ความลึกนี่คือจาก บนมาถึงตีนตะข่ายเนี่ยประมาณ2 เมตร 2 เมตรกว่าเว้ยดูแล้ว2 เมตรกว่านะ แต่ไอ้การที่มันจมน้ำลงไปนี่ก็คือก็ประมาณ50 เซนนะครับ จากที่ผูกทุ่นไว้ใช่ไหม
ที่พูด
ก็เหมือนกับว่าเราลอย น้ำตื้นไม่ต้องลอยน้ำลึก ยาวเท่าไหร่ข่าย
200 เมตร
200 เมตรโอ้ ข่ายตอนที่เราซื้อมานี่เราต้องมาทำอะไรใหม่ไหม
เราต้องมาลุ
มันลุ
มใหม่
มนี่คืออะไร
ลุมไม่ให้มันเนี่ยเป็นข้าว แต่เราซื้อสำเร็จมาแล้วมันจะไม่ดี มันลุมไม่ตรง
เหมือน
เราต้องลุมเอง
ลุมนี่คืออะไรลุม
ลุมเนี่ย นับทีละ30 ตาต่อ 60 เซน
เอามาถักใหม่อย่างเงี้ยนะมาผูกใหม่มัดใหม่อย่างเงี้ยเหรอ เหมือนกับว่าตอนแรกที่เราซื้อมาเขาผูกมาไม่ดีไม่อะไรแล้วก็มาผูกใหม่อีกทีนึง
ซื้อมาอย่างที่ยังไม่ต้องลุม
ซื้อแบบที่ไม่ลุม ดูครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ซื้อแบบเป็นข่ายเปล่าๆมาแล้วเราก็มัดใส่ทุ่นใส่เหล็กเองใช่ไหม
ใส่ทุนใส่เหล็ก
เหล็กก็คือเป็นเหล็กวงๆเนี่ยครับ
เหล็กสองหุ่น
เหล็กสองหุ่น <coughs> เอาปล่อยไม่หมดเนี่ย
ไม่หมด เมื่อกี้ออกน้อยไปหน่อย
ออกน้อยยังไง
ออกน้อยไป
ออกกลางแม่น้ำอะนะ
นั่นแหละ
อ๋อ เราต้องดูจังหวะด้วยเราปล่อยแค่ไหนเรารู้อยู่แล้ว ครับตอนนี้เราก็ค่อยๆพายปล่อยไหลไปเรื่อยนะครับ <coughs> นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา นู่นเลยเดี๋ยวเราปล่อยไปสุดถึงนู่นเลยไหม สุดเขื่อนเลยไง
ไม่
ไม่ถึง
ไม่ได้
แค่ไหน
ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็เก็บอีกสักพักก็เก็บ
ไอ้แค่ตรงบันไดตรงเนี้ยนะ
นั่นแหละ
อีกประมาณ50 เมตร โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังสูบน้ำออกอยู่เลยนะ <laughs> แต่น้ำลดเยอะแล้วนะ
เยอะ รถมากี่เมตรแล้วตก3 เมตร 3 เมตร
โอ้ตอนแรกล้นเขื่อนเลย ดูดิเพื่อนเพื่อนดูครับ ตอนแรกน้ำล้นเขื่อนไปเลย ต้องเอากระสอบทรายกั้นกันตอนนั้น แล้วเราจะรู้สึกไหมว่ามันได้ไม่ได้ป่ามันชนไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกใช่ไหม
มันจะชนยืดยืด
เนี่ย โอ้ลมเย็นดีนะแม่น้ำนี่ลมเย็นดีนะ แต่แดดดีจัง <laughs> แดดดีแต่ลมเย็นครับ แต่ก่อนคนลอยกันเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะ
ไม่ค่อยมี
ปลาไม่ค่อยมีหรือไง
ปลามันมีแต่มันไม่ลอยกันน้ำมันท่วมกันมัน
โหถ้าก่อนหน้าน้ำนี่เห็นแย่งกันเลย ต่อคิวกันเลย 6-7 ลำเลยเรือมาต่อคิวกัน ปลาตั้งเยอะอยู่ไหมช่วงเนี้ย
เยอะ
แต่มันไม่ได้เองใช่ไหม
มันไม่ติดเลย เนี่ยนี่ก็จะได้ป้าไม่รู้มันแทะลิงซะแล้ว
เออ ฮะ
มันแทะลิง
เหรอ
เนี่ย
อ๋อเราต้องไปลึกกว่านี้ใช่ไหม
ตัวให้ลึกกว่านี้หน่อย
ปลามันจะอยู่กลางๆเหรอ
มันไม่อยู่กลางมันก็อยู่นี่ระดับนี้เนี่ยแต่ไข่แล้วมันหดเข้ามา
อ๋อมันไม่ยาวไปนู่น
ไม่ยาว
อ๋อแต่ไข่มันออกโค้งไง ไอ้ตรงนั้นมันนิ่งเลยมันติดหรือเปล่านะ
มันไม่ไหลเลยตรงนั้น
เหรอ อ๋อปกติมันต้องเป็นแผ่เป็นหน้ากระดานยาวเลยอะเนาะ มันต้องเป็นที่ทิศทางน้ำด้วยอะเนาะ
นั่นแหละ มันเป็นจังหวะ น้ำลายทิ่มเข้าลิง
อืม เออมันไม่บานออก ทุนดูมันหุบเข้าตลอดเลยนะ ลมเย็นมากครับ
เนี่ยมันหดเข้ามาแล้วเนี่ย
อืมหุบแล้ว
หดเข้ามาแล้วมันไม่ติด
อืม
มันติดตัวข้างหน้า
<laughs> ต่อมันมีตอไม่มีแล้วดิ
นี่สินั่นน่ะ
เนอะ อ๋อ
ธรรมดามันต้องยืดออกไปมันถึงจะไม่ติด
อืมเอาละครับ
นี่มันหด
เก็บแล้วครับ
เข้ามา
เราลุ้นกันครับ จะหมานหรือไม่หมานนะครับ ดูเก็บต้องเก็บรวบอย่างนี้นะครับ ดึงต้องดึงคู่ใช่ไหม
คู่
จะมีลุ้นหรือไม่มีลุ้นมาลุ้นกันเลย
ปล่อยให้มันเลยต่อแล้ว
มีตืดๆบ้างไหมเนี่ย
ไม่ตื้อเลย
เฮ้ย โอ้ไม่หมานให้ FC ดูหน่อยนะปลาเนอะ <coughs> ไปเรื่อยๆครับ จะหมานหรือไม่หมานเลาะไป
ไม่ได้เรื่องกันแล้วไข่รวมกันแล้ว ไข่รวมกันแล้ว
ปานพาเข้าเปล่า
ไม่พา น้ำไหลไม่ดี ธรรมดามันติดนะ
โอ้ดูอันนู้นรวมไปแล้วนะทุ่นนู้นนะ
มาแล้วหนึ่งตัว
อ้าวโอ้โหกำมังครับได้แล้วหนึ่งตัวครับกำมังหมานแล้วครับหมานแล้ว ไม่เสียเที่ยวแล้วครับ เอาครับลุ้นกันครับลุ้นกัน
ไข่มันรวมกันนะสิ
อีกรอบไหมเนี่ยสองตัวครับตัวที่สอง
สองตัวแล้ว
กำมังครับปลากำมัง ไม่แห้วแล้วครับสามครับ กำมังอีกแล้วโอ้ยไม่แห้วแล้วครับ FC ได้ดูแล้วครับได้ปลาแล้ว <coughs> ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ นี่เลยตอนนี้มันมารวมกันอยู่เป็นกระจุกเลยเนี่ย ต้องแยกมันก่อนใช่ไหม แล้วมันจะแยกว่ามันพันกันแล้วนะ มาแล้วครับลากมันมาแยกแล้ว ได้อีกแล้วนี่ อันนี้อะไรนะกระแหทองไง
กระแหทอง
กระแหทองครับ
ธรรมดามันจะติด ธรรมดามันจะติดกระแหทองดี
นี่ครับตัวที่สี่แล้วครับ นี่ครับ
มาแล้ว
โอ้โหกำมังอีกตัวครับ มันไปพันกันนะ นี่ครับนี่ FC ดูครับถนัดไหมเนี่ยดูถนัดไหมเนี่ย
มันพันกัน
โอ้ได้อีกแล้วโอ้โหสำเร็จ
มันพันกันแล้ว
ตอนปล่อยอะเดี๋ยวมั้ง
ไม่มันน้ำมันพันนะ
ได้อีกแล้วครับ
แล้ว
ได้มาพันกันตรงเนี้ย
เป็นที่น้ำแต่มันไหลไม่ดี
น้ำมันพามานั่นนั้น
น้ำมันพามัน ไหลไม่ดีแล้วมันก็พันมันก็ไม่ติดว่ะ
ดูนะเป็นกระจุกเลยนะ พันกันเป็นกระจุกเลยครับนะ แต่ว่ามันมารวมกันอยู่
มันรวมกันนะ
ข่ายมันก็ไม่แพ้เป็นแพเป็นไม่ลอยนั่นใช่ไหม ถือว่าสำเร็จครับวันนี้ รอบนี้ มีอีกรอบไหมเนี่ย
ได้กี่ตัว
6 ตัวได้ไหม
สามสี่ตัว
6 ตัวนี่อีกตัวหนึ่ง
ตัว
ได้6 ตัวครับ
เดี๋ยวลองเที่ยว
เดี๋ยวรอลองอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ FC ทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะ ติดเครื่องขึ้นไปบนนะครับ ให้ผมลองไหมล่ะ
ไม่ต้อง
<laughs>
เดี๋ยว
โอเค